มายามกับพี่น้อง มายามกับ ใส่ไว้ต้นนั้นกับต้นนี้ แล้วกะใส่ไว้แถวนั้น เฮาเบิ่งนี่ก่อน บ่ถืกแล้วพี่น้อง ทางมันเที่ยว เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นกัน มีบ่อนนี้ เห็นฮอยเที่ยวเด้ บ่ทันลงมาพี่น้อง ใส่ไปเทิง เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้น มื้อนั้นหมาไล่มานี่ ไล่แล่นขึ้นมาเทิง หมาไล่แล่นขึ้นเทิงกกโตนี้ บ่มีหยังเฮ็ดมัน เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อนเฮายามมื้อเช้า มันเอาหมากอันนั้นไปกิน มันเอาเหยื่อในกับไปกิน เดี๋ยวใส่ไว้นี่ เบิ่ง หมาไล่มามื้อนั้น นี่เข้าโกนโตนี้ หมาขวดนี่ นี่หมาขวด มันไล่มา หมาขวดมานี่ น่าสิเข้าโกนโตนี้ เนี่ย เข้าโกนโตนั้น พี้ละ หมาไล่มาทาง นี่ใส่มื้อเช้าอยู่นี่ มันลักเอาหมากอันนั้นไปกินอยู่นี่ โอ้ ยังคือเก่า ยังคือเก่า โอ้ มันดึง เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยว ขอแปงก่อน ขอแปงก่อน นี่มันดึงเฉย เดี๋ยวขอแปงกันคราวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนทางก่อน หันหน้าพี้ มันเข้าทางเนี่ยว่าบ่ถืก โอ้ สองรอบ สองรอบอยู่นี่ ดึงสองรอบ ไปเบิ่งหลังนั้น โอ้ ว่าจะได้ก็ว่าแม่นแท้ทาง ปลาผักสมิก โอ้ หลังนี้ว่าคักเลยนะ มาเบิ่งหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายคือเก่า บ่ได้เที่ยวมานี่บ่ คนหลังสุดท้าย ยังคือเก่าอยู่ แสดงว่าบ่ได้เที่ยวมานี่ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน น่าเที่ยวไปนี่นะ หาว่ามาได้อยู่ ทุกคน มาวัดมาอะไรเขานี่ นี่ เบิ่ง ฮอยแตกเบิด มาอะไรเขาเรียกว่า คิดว่าจะขึ้นถึง ไป บ่หมาน บ่หมาน เดี๋ยวเด็กมาเบิ่งใหม่ มาอะไรขึ้นนี่แท้ๆ